สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
เรานำเสนอรถกระบะยอดพันอึดนะคะ Nissan Big M ค่ะทุกท่าน Big M จอโค้งนะคะ รถปี เก้าหก เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัย power นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ฝาแดง ทะเบียนไม่ขาดนะคะ แอร์เย็นค่ะ ล้อแม็กนะคะ ยางยังดี ภายในสภาพยังดีอยู่นะคะ ลักษณะตามรูปเลยค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนนะคะ มีช้ำบ้างเพราะอายุเยอะแล้วนะคะ รถหลายปีมากๆ เครื่องเกียร์ทุกอย่างยังใช้งานได้ปกติ คัสซียังสวย สนใจคันนี้นะคะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทตามสภาพนะคะ นัดดูรถกันก่อนค่ะ ก่อนตัดสินใจติดต่อโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับในวันนี้ทางเราขอแนะนำเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ